จืดหน่อยๆ ได้แล้วพี่น้องขาพร้อมเสิร์ฟจ้า จะทำราดหน้าให้ลูกกินนะคะ หมูลูกชิ้นเนาะ เส้นใหญ่กำลังลวก ลวกเส้นแล้วนะคะจะใส่กระเทียมนิดนึง ลวกเส้นแล้วมาผัดเส้นก่อนเลยจ้า เส้นใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเครื่องกัน ให้เกรียมนิดๆแล้วเขาจะหอมนะ เสร็จแล้วเราก็เทพักเส้นไว้เลยเนาะ เทพักเส้นไว้เลย มาทำซอสกันต่อเลยนะคะ กระเทียมเจียวลงไปเลย สูตรง่ายๆฉบับยายจ๋านะคะพี่น้องขา เริ่มเหลืองแล้วก็หมูลงไปเลยจ้า ลูกชิ้นตามทีหลังนะคะ เสร็จแล้วก็ผักตามลงไป อันนี้ใส่ก่อนนะคะ ใส่ก่อน เพราะว่าบรอกโคลีสุกแล้วนะคะ น้ำร้อนลงไปเลย น้ำร้อนลงไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกัน ปรุงรสก็ตามใจฉันนะคะ เอาง่ายๆเนาะ น้ำมันหอยจ้า เข้มข้นตามใจชอบ อุ้ยรสดีหมด รสดีจ้า หมดกระปุกเลย แล้วก็ น้ำตาล ใส่ไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวมาชิมกันอีกรอบนะคะ ให้เขาเดือดก่อน ซีอิ๊วขาว นี่เลยจ้ะ รอก่อนนะคะ ปิดฝาหม้อก่อน มาดูกันค่ะพี่น้องค่ะ เดือดแล้วเดือดแล้ว กรองออกเนาะ บรอกโคลีให้สุกซะหน่อยนะคะ ทำกระทะใหญ่ๆ เหลือไว้ให้ฝรั่งรอบเย็นได้นะคะพี่น้องคะแบบนี้ เอาลูกชิ้นใส่ลงไปเลย ราดหน้าหมูแต่ลูกชิ้นไก่เด้อ ตักฟองออก มาชิมรสชาติกันนะคะว่า ได้หรือยังแล้วเราก็จะใส่แป้งลงไปเนาะ หอมหอม รสชาติแซ่บเลยหอม เพิ่มเติมอีกนิดนึง ใส่น้ำตาลได้อีกนิดนึงเข้มข้นนะคะ นี้ เราก็จะเอา คะน้าลงไปเลยจ้า
เอาป้าไปไหน
โอป้าไปโรงพยาบาลตั้งแต่วันเสาร์
เอ้า เป็นไร
เอ้า อยู่มัม
แม่ไม่ได้บอกมิว
หรอแม่ว่ามาพูด
บอกเมื่อกี้แต่ไม่ได้บอกปกติโอ้ป้าไปโรงพยาบาลเลย
มาพูดแล้วอยู่ลืม
เออ
โนเคยพูดแล้ว ลูกสาวมาถึงบอกโอป้าไปไหนพะนะ สมองเบอร์จำไม่ได้ล่ะโอ้ลูกแม่จะใครหลงหลงลืมลืมนะคะ เครื่องแน่นๆเลยพี่น้องค่ะ รอผักสุกนิดนึงเนาะแล้วเราก็จะใส่แป้งกันเลยนะคะ นี่เลย ราดหน้า กระทะโต เล็กๆไม่ทำนะคะ มาค่ะพี่น้องค่ะทีนี้เราก็จะมาใส่แป้งกันนะคะ คลุกแป้งไว้แล้วเนาะ มาใส่แป้งกันเลยเพิ่มเติมความเหนียว อุ้ย เอาแบบไหนอะ ทีละครึ่งก่อนเนาะ คนก่อนนะคะ เพิ่มเติมความเข้มข้น น่าจะได้แล้วนะ นี่เลยค่ะ เพิ่มเติมความเข้มข้นเข้าไป นี้พร้อมเสิร์ฟจ้า ชิมรสชาติกันนะคะใส่พริกไทยลงไปนิดนึง แซ่บแล้ว จืดหน่อยๆ ได้แล้วพี่น้องขาพร้อมเสิร์ฟจ้า ก็ซื้อมาจะทำให้กิน แน่
มันต้องใช้อะไรเส้นใหญ่อะ
สั่ง
ก๋วยจั๊บก็เส้นก๋วยจั๊บไง
แล้วแต่ชอบเส้นเล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้
เส้นที่ว่าม้วนๆอ่ะ
เตรียมตักแล้วนะคะอันนู้นจานใคร
แบบนิ้ว
โอ้โห
เน้นเส้นอ่ะ
อ่ะ มาตักกันเองเลยบุฟเฟ่นะจะไหมนะมาตักเองเลยนะ
เน้นเส้น
โอ้โหนี่มันครึ่งหม้อใจเย็นๆเติมดีไหมลูก
อาหารใช่
โอ้โหดูนะ
พร้อมเที่ยงพร้อมเย็น ของโปรด
ทำได้จริงป่ะ <laughs> นี่มันเพิ่งจะเริ่มนะ
เดี๋ยวก็ไปสอยผัด
ดูหน้านะคะรอคิวต่อคิว
เดี๋ยวไปสอยผั
เร็วๆสิ
ดหน่อไม้แม่อีกที่บ้าน
โหดูเขาตักเส้นครึ่งกระมังแล้วจะเหลือถึงปลาไหมเนี่ย
เฮ้ยลูกชิ้นหายไปครึ่งนึงแล้วนะลูกชิ้นน่ะ
พอแล้ว โอ้โหครึ่งกระทะแล้วมิ้วเวรกรรม
ขอน้ำก่อน
สุด
น้ำอู้
ถ้าไม่หมดนะ เดี๋ยวจะโดน
ราดหน้าไม่ต้องอันนี้หรอกของโปรดจ้า
โอ้ยตาตัวสูงเลยจ้ะ
<laughs> ดูสามพ่อลูกเขา
ตัวสูงแล้วจ้ะ
อ้าว บริการตัวเองนะคะบุฟเฟ่มาแล้ว
เอาเป็นเส้นเล็กเลยแม่
มันมีเหลือก๋วยเตี๋ยวแม่ก็เลยเอาผัดไปจะได้ไม่เสีย ทิ้งไว้
มักซิมไม่กินเหรอ
โอ้โหหม่าม้าว่าทำเผื่อป๊าป๊านี่มันจะเหลือถึงป๊าป๊าไหมเนี่ย
แม่
มักซิมมันไม่กินเหรอแบบเนี้ย พี่น้องเบิงเด้อ <laughs> เส้นใหญ่หมดแล้ว
พอละ
เส้นก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ว
ไปอิ่มค่อยมาตักใหม่
ยาดาล่ะ
จะดาวลูก
ยาดาเอาไหม ปรุงรสชาตินะเอากระทะลูกจานลูกแล้วกัน ของมาม่าถ้วยเล็กๆกับยาดา
แล้วเอาขึ้นทำไม
มันสูงเกิน
สองคนนี้ยังหาที่นั่ง
แทนที่จะไปนั่งกับแม่ตรงนู้น
สองคนหาที่นั่งไม่ได้เลยไม่ถ่ายหรอกไม่ถอกหรอกไม่ควรกินตอนเนี้ย ลองปรุงหน่อยดิ สามแม่ลูก ยาดาชิมสิลูกช้อนลูกก็ไม่เอามาให้ดู
อ้าว
ไป
เอ้ยคักหลายเดี๋ยว นี่เครื่องปรุงเราก็ยกมาแบบไม่ต้อง สวยหรูนะคะน้ำส้ม
เฉาก๊วยมา
พริกผงพริกผงคั่วใหม่เมื่อวานเลย
เอาหมูให้เฉาก๊วยหน่อย หมูที่วางอยู่ตรงนั้น
มาอันนี้จานยายจ๋านะคะยังไม่ค่อยหิวเนอะเพิ่งเที่ยง
เอาเฉาก๊วยอยู่ข้างๆพี่ดา
พริกหนึ่งช้อนน้ำตาลไม่เอาอุ้ย น้ำตาลไม่เอา น้ำปลาหมดอ่ะไปเอาน้ำปลาที่โรงรถดิลูก ไม่รู้เค็มเติมต้องเติมปะ
ไปคนรู้จุด
ไปเอาน้ำปลาลูก
เดินไปตรง
<laughs> ดูจานคุณลูกสาว
กูไม่ใส่กระเทียมเยอะ
อัน ฮะไม่ก็เส้นมันก็ต้องผัดป่ะราดหน้าไม่ใส่กระเทียม
นิ้วไม่ใส่
อ้าวลูกสาว
ทำไม่เคยใส่
โอ้ราดหน้าแบบไม่ใส่กระเทียม
ไม่เคย
มันถึงบอกว่าไม่เคยเหมือนแม่ทำไง
ก็มันไม่เหมือนมันไม่ชอบอ่ะ กระเทียมมันเหนียวเนียน
มีการติกินด้วยนะ พริกเผ็ดนะแม่คั่วใหม่
พี่ไม่มีพริกเผาเหรอ
เนี่ย ไม่
พริกก๋วยเตี๋ยว
มีอยู่นะไปเอาดิ เสร็จแล้วก็มานั่งกินกับลูกหลานนะพี่น้องค่ะมา โอ้โหคอยดูนะมาดูดำจะกินหมดไหมลูกสาวยายจ๋าโอ้โห จัมโบ้ครึ่ง
ถ้าหมดแล้วเนี่ย
ฮะเส้นน้อยไอ้น้ำน้อยก็มี
ถ้าหมดแล้วเหรอ
หมดก็หมดนะลูก
เอาไม่ได้
โอ้หมดแล้วได้อะไรทำให้กินยังมาถามเอาอะไรอีกฟังเอาเด้อ
เอาก็แม่ทา
เงืดหลายไม่ได้ท้า กลัวกินเอาดูดิเนี่ย ดูไหมเนี่ยเสียบผิดทางเนี่ย
มัวแต่บ่นไง
งกไปงกมานะคะวกวกวนวนหมดแล้วยายจ๋าเป็นไงรสชาติ
อร่อย ของเขาพอดี
ยาดาตั้งใจเดี๋ยวน้ำตาลตกได้ยาวเลยนะแม่
แมวให้แมวกิน
ป้อนแมว ตัวเองกินเนื้อกินยากินยาอย่างเช้าเนี่ย
เมื่อเช้าตื่นสายไงก็ตื่นมา
ผมผ้าก็ไม่มัดให้เลยโอ้ย ข้างหน้า
ดาชอบแบบนี้ไหม ชอบกระเสือกกระเสือ
พอมัดขึ้นก็
พริกผง
ทำอย่างนี้
ออกเปรี้ยวหน่อยๆจะอร่อย ต้องจี๊ดจ๊าด วันนี้บางทีปู่จะได้กลับมาบ้าง ไม่แน่
แกไปไหน
ไปตั้งแต่วันเสาร์
ไปไหนแม่
มาเคยพูดแล้วนะ
ไปทำอะไร
ปู่ไอ อะไรนะไอ ติดเชื้อนี่แหละ ปอดไอ วันเสาร์ไข้ขึ้นมันเริ่มไม่ค่อยดีตั้งแต่วันพุธที่แล้วที่แกไปทำคีโมมา
อีกแล้วเหรอ
ดีขึ้นแล้วเห็นไหม อาจจะได้กลับวันนี้อาจจะ แซ่บไหมยายดา คะน้าหลังบ้าน แต่ต้องเยอะเวลาผัดมันยุบแล้วก็เหลือหน่อยเดียว
ต้นใหญ่นะแม่ นึกว่าต้นอะไรถามนี่เลย
คะน้าแขก นานๆได้กินอร่อย ป้าเห็นป้าจะเสียดาย เมื่อวาน มาแกงสับปะรดให้ป้าอีกรอบ ข้าวเหลือก็เสียบข้าวให้ป้า เอาไว้ให้ห่อข้าวไม่พอ
น้ำ
ให้มิ้วไปเยอะแม่หุงข้าวใหม่ไม่ได้กด ตื่นเช้ามาป้ามาตักข้าวข้าวอย่างน้ำจงเหลงอยู่เลยโทรมาบ่น
ไม่ได้กดข้าว ก็คือไม่ได้เอาไป
ข้าวเย็นที่เหลือหน่อยนึง แล้วถามว่าเอาไปทำไมเอาข้าวไม่พอ
นี่แม่
ข้าวไม่พอเอาดิเขาว่ากินเท่าที่มีเขาบอก แกงตั้งเยอะ หวานเบิ้ล2 จาน ไอ้นั่นกระป๋อง
ครับเงียบแมว อะไรจากกล้วย
อันนี้อะไรของแมวอ่ะ
ของยาดานะ
ของยายดาเนี่ย
ซาลามี่ ขนมปังซาลามี่ กินแต่ซาลามี่ไม่อิ่ม โปรดเขาอย่างละซาลามี่ กินกระทั่งม้ากับโอป้า
อืม ไม่แซ่บพี่น้องจ๋า ไปแล้ว
ให้ยายดูฟันยัง
ฟันหลุดแล้วเหรอ
อืม
ดึงออก
ดึงออก
มักซิมก็มีฟันเล่มนึงเคลื่อนอยู่นะ กำลังรำคาญเพราะเหลืออยู่3 เล่ม
กินได้สบายใจแล้วทีนี้ ไม่ต้องห่วงเจ็บละ
ไปแล้วพี่น้องค่ะไปแล้วยายดาสวัสดีค่ะ คนป่วยกำลังอยู่อะไรบ๊ายบายเด็ก
สวัสดีครับ
ๆดูชามนู้นนะดูยุบไปยัง
ค่ะ เพิ่งจะเริ่มกิน
เพิ่งจะเริ่มกิน <laughs> กระทะนึ่งจัมโบ้คงจะหมดไม่เหลือถึงฝรั่งนะคะพี่น้องค่ะวันนี้
มันจะมี before after
ยังมี before after อีกว่าซ่านคักหลายบอไปแล้วจ้า